สวัสดีผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ วันนี้พามา ปั่นนานะครับนี่ มาบอกวิธีการเก็บแจ งานนานะครับ เดี๋ยวผม สิปั่นให้เบิ่งนะครับ การเก็บแจ ของ แจงานนาเนี่ยนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ มาแนะนำมือใหม่นะครับ นี่เป็นหญ้าหวายนะครับนี่ คันแท้นี่บัดยามพ่นยาแล้วนะครับ จังสิอัดนะครับ นี่ไม่แต่หญ้าหวายนะครับ นี่เขียวกุบเพียบเลยนะครับ ตอนไถบ่มีหญ้าเลยนะแปลนดีขนาดนะครับ แต่ว่าฝนตกใส่หญ้าหวายเกิดครับ มาแนะนำ มือใหม่นะครับ การตั้ง โรตารี่นี่นะครับ ตั้งยังไงจังสี ปั่นดีนะครับ ปั่นดีปั่นงามนะครับบ่ให้มีข้องนะครับ ตัวนี้ แขนกลางนะครับ คันคันเข่า คันเข่าให้สกีตัวนี้นะครับ ให้สกีตัวนี้มันงุ่มไปตั้งหนาจักหน่อยนะครับ ให้มันแงนจังสีนะครับเนี่ย เขาจังสิบ่หนัก เวลาปั่นดินนะครับ เวลาปั่นจังสิบ่หนัก เพราะว่าเขาจะบ่ต้านดินนะครับ เขาขวดมาแล้วเขาก็หัวซักไปเลยนะครับ เนี่ยปั่นดิน ถ้าปรับให้สกีเสมอนะครับ เรียกว่าปรับให้สกีมัน สกีหนาแงนจังสีนะครับ ไอ ใบมีดปั่นดินมันสิต้านนะครับ ถ้าเป็นดินเหนียวดินท่ามนี่ มันสิต้านมันสิเปลืองน้ำมันแห้งนะครับ ให้ปรับให้หัวมันซักลงนะครับ ให้สกีข้างนี้นะครับ สกีข้างนี้มันงุ่มลงสินะครับ ข้างทางขวาเอาออกเลยนะครับ สกี เพราะว่า เวลาปั่นนี่เขาสิบ่เป็นข้องนะครับ นี่นะครับไอ้หลักสูตรหนึ่งนะครับ การ ปรับ ปรับบ่ให้รถอืดนะครับ ปรับ ไอ้ ปรับโรตารี่นะครับ เวลาปั่นบ่ให้เขาอืดบ่ให้เขาหนักแห้งนะครับ ขันแขนกลางเขานะครับ ให้สกีตัวนี้ มันซักลงสินะครับ กับบ่แม่นว่าซักแห้งนะครับซัก ให้มันแนมเบิงให้มันได้องศานะครับ ให้มันให้มันเอียงๆนะครับจักหน่อย แล้วก็มาปรับแขนข้างนี้นะครับ นะครับ แขนตัวนั้น ให้ดึงขึ้น ขันขึ้นจักหน่อยนะครับให้ตัวนี้มันแงนนะครับ ลูกเอาอันนั้นขึ้นมาละเอาเนี่ยปานขึ้นมา นี่ครับให้มันแงนซ้ำนี่นะครับนี่ มันสิเอียงอยู่ ต่างกันอยู่ประมาณ ข้อมือหนึ่งนี่ครับ ข้อมือหนึ่งข้อมือเครื่องก็ได้นะครับ ถ้าข้อมือเครื่องแห้งหลายมันขานี่มันก็สิบ่ถืกดินแห้งนะครับมันจะถืก บ่หลายครับของผมสิแง้นขึ้นซ้ำหนึ่งนะครับ การตั้งก็ เข้านะครับเข้ากลาง เข้ากลางตรงนี้นะครับเร่งเร่งให้มันตรงกลางเลยนะครับนี่ อย่าให้มันเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งนะครับให้มันอยู่ตรงกลางเลยนะครับนี่ ตรงกลางพวงมาลัยตรงกลางนี่นะครับให้มันตรงกันเลยนะครับ การปรับ เดี๋ยวผมสีปั้นให้เบิ่งนะครับ บอกมือใหม่นะครับบัดท่าจากลองเบิ่งนะครับผู้ที่เข้ามาติดตามรับชม ก็บอก การปั้นหน้า ดินเหนียวดินท่ามนะครับ ปรับให้ เขาบ่ ต้านดินนะครับบ่ให้เขาอันนี้ดิน นี่ครับของผมมันจะแงนนะครับ มันสิบ่ตรงนะครับแนมเบิ่ง แนมเบิ่งมันสิบ่ตรงมันมันสิงมไปทางหน้าจักหน่อยนะครับ เวลาถือดินมันสิบ่ต้านครับ เดี๋ยวผมสิปั้นให้เบิ่งนะครับ เพื่อ อยากเบิ่ง เนาะ พาจนพอปั้นแล้วครับ ได้มันตาบอก ไปทายทั้งแกมันนับเด้อ ยืนข้างหลังออกก่อน เปลี่ยนที่กัน พ่อจะใช้ให้หามาปัน เปลี่ยนมือใหม่ครับ ให้ลูกชายปันเดี๋ยวพ่อได้มาผากนะครับ <laughs> นะครับการทำงานของไอ้ ขาดนะครับ ขาดที่ผมใส่โอ้ยเนี่ยมาเห็นครับไงกรุบถีบเลย อ่าปั่นหญ้าไว้ หญ้าไว้นี่ขาว่าตายหรอกครับนี่ เวลาเขาโค้งก็ ยกไอ้ สกีขึ้นเอ้ยประมาณ แนวปั่นขึ้นจักหน่อยนะครับ เพราะว่าเวลาเขาโค้งนี่โซ่เขาสิบ่ได้เข่งนะครับ แล้วก็เขาสิบ่ได้งัดกันนะครับ ก็ซอยให้โซ่บ่ขาดนำนะครับ ถ้าบ่ยกขึ้นนะครับ เวลาเขาโค้งหักศอกหรือว่าเขาโค้งแบบ จ่อๆนี่นะครับ มันสิดังปักนะครับ ฟังเสียง เอ้ยไงขนาด ปั่นสองรอบนะครับนี่ รอบแรกคือทวนเข็มนาฬิกานะครับเก็บแจก่อน แจนี่ก็เก็บ เก็บมองทีเอาใบมีดดันนะครับเพราะว่าเวลาไถรถเขาบ่ถึง เอาใบมีดดัน แล้วก็เวลาเก็บแจเนี่ยคือเอาโรตารี่เขาไปปั่นนะครับเขาถอยไปให้จำแล้วก็ปั่น ปั่นโล่เตานะครับเกียร์สอง เก็บออกมาซ้ำ โอ้ตายขี้ดินเข้าปาก เก็บออกมาซ้ำใบมีด ดันนะครับบานนี้ก็ ใส่เกียร์สอง กระต่ายไปเลยนะครับ บัดที่นี้รอบ วนวนในทวนเข็มนาฬิกาแล้วก็จัง ตามเข็มนาฬิกานะครับรอบสุดท้าย การปั่นนะครับ การปั่นหน้า ขาหน้างานใหญ่นะครับ งานงานใหญ่เป็น สี่เหลี่ยมมณฑลนะครับก็ ปั่นทั้งสัน ปั่นทั้งขวางนะครับปั่นทั้งขวางกับปั่นทั้งยาว เพิ่นพาบานะครับแต่ว่ามันก็สีซ้ำกันนะเพราะว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมมณฑลนะครับ <laughs> ถ้าตามหลักสูตรเพิ่นแล้วนะเพิ่นก็ปั่น ทั้งขวางแล้วก็ปั่นทั้งยาวนะครับเพิ่นว่าเพิ่นพาบานะครับ สำหรับมือใหม่บ่ทันหูนะครับ เอาเบาบ่ได้นะครับเบาบ่ได้ขี้ดินเข้าปากนะครับ ไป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  เวลาเก็บแจก็ ใส่ รอบสาออกไปก่อนนะครับ วันนี้ก็จังซับใส่รอบเร็วนะครับ เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งมันเอฟแฮป นี่ครับ มุนเอฟแฮปนะครับนี่ บัดนี้ก็จัง รอบสุดท้ายเก็บไปนี่ก็ถอยมาอีกนะครับถอยมานี่ ก็ออกไปเลยนะครับ เวเวลาอันเพิ่นเพิ่นทายนะครับเวลาเพิ่นไถนะครับเพิ่นถอยไถเพิ่นเพิ่นสิบ่ไถถ่ายให้เบิ่งจนฮอดคันแท้เด้อครับ มือมืออาชีพนะครับแต่ว่าผมมันมือสมัครเล่นถ่ายให้เบิ่งละเอียดนะครับ มืออาชีพเพิ่นสิถ่ายเอาประมาณส่ำนี้นะครับนี่ เพิ่นสิบ่ถ่ายตีนกันแท้นะเพราะว่าถ้าเพิ่นถ่ายตีนกันแท้เวลาถอยไถเอานี่มันสิเห็นหญ้านะครับ เพิ่นเพิ่นก็ เฮ็ดกล้องโทรศัพท์นะครับถ่ายบ่ให้เห็นตีนกันแท้นะครับ มืออาชีพนะครับผู้เพิ่นเคยผู้เคยไถ สิฮู้นะครับว่า ถ้า ถ้าถอยไถนี่เก็บแจจั่งใดก็บ่เบิดครับถ้าบ่ใส่ใบมีดปาด เพราะว่าผมทดลองไถมาเบิ่งแล้วนะครับทดลองไถมา มามาจนหูนะครับจังบ่บ่ถอยไถนะครับใส่ใบมีดปาดเอานะครับ เพราะว่าถ้าคันแท้ถ้าสูงๆนะครับ ถ้าถอยไถเป๋ขึ้นมานะครับก้อนขี้ไถสาดขึ้นมาสูงซ้ำครับหม่องแจคันแท้นี่ มันสิเฮ็ดให้สูงนะครับ ถ้าใส่ใบมีดดันแล้วก็ลูดกลับนี่นะครับ มันสิเสมอเลยนะครับ เวลาเวลามาปั่นก็ ใส่รอบสาตีออกไปนะครับ นวลอุบหุบนะครับบ่หาแต่ใส่บกจอกบกจกนะครับบ่ได้ใส่บกจกคือสมัยแต่ก่อนนะครับ ส่วนมากถ้าถอย ถ้าถอยไอ้ ถอยปาดเอานี่นะครับ ถ้าสากขี้ดินขึ้นมาสูง หลายแห้งนะครับมันก็ สูงกว่าโยดผู้เคยเฮ็ดสิฮู้นะครับว่ามันเป็นลักษณะแบบใด ถ้าบ่ทันฮู้ก็ลองเบิ่งครับ ลองถอยไถเบิ่งครับ แต่ว่าคือผมเคยเฮ็ดผมคิดว่า สู้แบบใบดันเอาบ่ได้นะครับ แต่ว่าก็แล้วแต่ ผู้ชำนาญนะครับถ้าผู้ชำนาญก็สิ ว่ามันสิได้สิดีก็ ก็สิ แล้วแต่หลักสูตรนะครับ ถ้าคันแท้สูงๆนี่ผมว่าถอยไถเนี่ย มันบ่บ่เบิดนะครับเพราะว่าซ้ำ นี่คือแจนะครับนี่ ตั้งแต่บักขี้เมามาตกนี่แมันบ่ครับนี่ พี่ครับฟานมันอยู่พี่เวลาเวลาไถไปเนี่ยครับแถวแถวหม่องแจแท้ๆนี่มันมันสิบ่ถือเลยนะครับ แม่นสิปาดกลับไปกลับมาก็บ่ถึงคือเก่านะครับหม่องนี้ ลองเบิ่งก็ได้ครับ แต่ว่าพามา แนะนำการ ปรับไอ้โรตารี่นะครับก็ ขออนุญาตเว้าเรื่องไถนำนะครับเพราะว่า คลิปก่อนที่ผมได้ลงไปนะครับบอกวิธีการไถก็บ่ได้บอกละเอียดนะครับ ก็เลยขออนุญาตเว้าคลิปนี้นำนะครับ นี่ครับเป็นรอบสองนะครับนี่ ขาดก็ทำงานดีอยู่ครับขาดพามาเบิ่งขาดนำนะครับ ให้ลูกชายปั่นยังบ่ทัน ของอยู่นะครับ แต่ขี้ดินโทรศัพท์ก็ได้ ผู้ชายก็อ้าปากบ่ได้นะครับขี้ดินเข้าปาก <laughs> เดี๋ยวถ้าเบิ่งลูกชายเก็บรอบสุดท้ายนะครับน้ำแจนะครับเขาสิเฮ็ดจั่งใด ยังบ่ทันกล้าเข้าข้างกันแท้อยู่ครับย่าน ย่านรถกินตีนกันแท้เพิ่นว่าซั่น <laughs> บอกบอกอยู่ครับแต่ว่าบ่ทันบ่ทันหารเข้า ปั่นพอได้แต่ว่าเสียหม้องเดียวหม้องที่ ข้างคันแท้นี่ครับบ่กล้าเข้าว่าซั่น เคยเข้าเทื่อหนึ่งหลังคาแตก <laughs> ง่าไม้ซัวหลังคาแตกบ่หาญเข้าเลยว่ะ <laughs> ย้านพ่อด่าว่ะ <laughs> หัดให้คล่องนะครับ อ่าเรื่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวก็คล่องเอง บ่กล้าเข้าข้างคันแท้ เออ งานบ่ใหญ่นะครับแถวนี้ สามงาน สามงานไร่หนึ่งนะครับนี่ บางงานทั้งรวมพุ่นครับทั้งรวมพู้นสี่งานไร่นะครับ สนุกเก็บแจนะครับจนปวดเอ็นข้อเบิดนะครับ แจหลายแฮง ก็ ขอบคุณนะครับผู้ที่เข้ามาติดตามรับชม มีข้อคิดจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาเล่นนำได้นะครับ เพราะว่าก็ผมก็ประสบการณ์บ่ทันหลายนะครับก็ เฮ็ดไปนำ ก็พอมาเว้าสู่ฟังได้นะครับ นี่ครับเก็บรอบสองนะครับ เก็บรอบไป ตามเข็มนาฬิกานะครับใส่รอบซ้าคือเก่านะครับ เออสับรอบเร็วไปแล้ว สอบบ่ทันเดี๋ยวไปเบิ่งเบิ่งทางนั้นนะครับ สิสับรอบซ้าให้บ่ ธรรมดาถ้าผมปั่นนี่สิสับทั้งสองเทื่อเลยนะครับ รอบแรกก็สับรอบ รอบเก็บนี่ก็สับคือกันนะครับ โอ้ยเอาหางมันขึ้นต่ำซะเนาะลูกเอ้ย <laughs> บ่เก็บให้รอบสอง โอ้ย ใครในแต่เป็นหน้าเจ้าของนะครับเนี่ย <laughs> แต่แต่ไปปั่นจ้างเพิ่นไปปั่นจ้างเพิ่นหายด้วยนะครับ ก็พอได้ ซอยอยู่ครับลูกชายก็ได้ ยามเมื่อยก็ ให้ลงมาปั่นซอย ทีละงานสองงานไปนะครับก็พอได้แก้เมื่อย รอบสุดท้ายแล้วครับนี่ เดี๋ยวสิให้เก็บรอบสาออกไปไปนำนะครับ เดี๋ยวเก็บรอบสาออกไปเลยนะครับ ก็เก็บสองเทื่อนะครับตอนรอบแรกก็เก็บ นี่ก็เก็บนะครับ เก็บสองขางมันสิดีนะครับ ครับ นวลหุบ ครับตีนกันแท้ก็บ่มีหญ้านะครับ แถวแถวร่อง บักขี้เมานะครับบอกง่ายๆ หญ้ามันสิเบิดออกไปเลยนะครับ ถ้า ถ้าซับรอบสานะครับถ้าซับ รอบเร็วมันหักสิ บ่เบิดนะครับแม่น ถอยมาเอาสองเทื่อกับบ่เบิดคือเก่านะครับผมก็เคยเห็นนะ สำหรับคลิปนี้ก็ยาวแห้งแล้วนะครับสวัสดีครับผม